อืม วันนี้เราก็กินวุ้นเส้นเนาะ อื้อฮือ
เจ้าคือคุณนาย
ใครคือคุณนายคะ
คุณน้ำร้องนะเธอคือคุณนาย
อ๋อ เธอคือคุณนาย
ฉันต่างหากคือคุณนาย
<chuckles>
ฉันนี่แหละคือคุณนาย
อืม อืม
ดับบานได้ไหม
ฮะ
ดับบานได้ไหม
แบบไหนคะ
ดับบานได้ไหม
เหรอ อื้อฮือ อืม อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยมากไหมคะ
อะไร
อื้อฮือ
ซับอีหลี
แซ่บอีหลีติ
กินแบบบานๆ
กินแบบไหนคะบ้าน
อืม
ๆ คะ
แบบบานๆ
<chuckles> อืม กินแบบบ้าน ๆ กินแบบไหน กินให้ดูหน่อยสิคะ แบบบ้าน ๆ นะคะ อื้อฮืออื้อฮือ
อืม ฉันเป็นคุณหนูนะคะ
อื้อฮือ
กดไลค์นะคะ
ต้องคือคุณหนูก็
ฉันเป็นคุณหนูนะคะพูดจริงค่ะ
อื้อฮือ อื้อฮือ
ถ้าคือคุณหนูก็ค่ะ
น้องคนเดียวค่ะ
อืม
สักคนเดียวค่ะ
โอ้โฮ อร่อยไหมคะ อ๋อ เธอเป็นคุณหนู <laughs> เธอเป็นคุณหนูเหรอคะ
ใส่
<laughs> เป็นคุณหนูคนเดียว อ้าว กินดีกว่าเนาะ <chuckles> อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อร่อย
อื้อฮือ
โดนหนูตบได้ที โอ้
<laughs>
อร่อย
พูดอีกนะ
อืม
อืม
อืม กินข้าวกับไอ ไอ ไอนะคะ ที่เขาร้องเพลงอะไรนะ ไอ้คุณหนูอะไรนะ
หนูค่ะได้เวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ
เอ๊ะเราเข้ามามีอะไรกินมัน
มีซูชิกับปลาแซลมอน
เอาเคยขึ้นไปฉันรู้สึกอยากกินอะไรแซ่บๆ
ขอคิดแป๊บให้แวนหน่อยสิ ส้มตำปูปลาร้า
แบล ไอ้เป็ดนั่นสิ
ยำแซลมอน
นี่เบื่อแล้วไง
ต้มยำกุ้ง
ไม่อยากซุปน้ำร้อน
ผัดก่อน
ไปมาก
วาซาบิ
ลำบากให้ไม่ได้หรอกนะนี้ไป
อย่านะคะคุณหนู
อืม คุณหนู
ไปไป
คุณหนูขา <laughs> อ้าว <laughs> โอ้โฮ
พูดดีๆกับคุณหนูหน่อยสิมิ
คุณหนูกินอย่างงี้เหรอคะ
โอ้
อืม <laughs> คุณหนูกินอย่างงี้เหรอคะ อื้อฮือ
ได้
โอ้โฮ อร่อยมาก อะ กินกันต่อ อุ๊ย คุณหนู <chuckles> อืม
พูดนะ
อื้อฮือ
อืม
<laughs> โอ้โฮ คุณหนูขา น่ากลัวจัง
น้องน้อง
<laughs> อื้อฮือ
อืม